สนุกป่ะแข่งสนุก
ได้
เฮ้ยเฮ้ย
ได้
ลงเฉยเลย มันจะขาดอะดิ
เก้า เฮ้ยอะไร
มันจะขาดอะดิ อู้
เฮ้ย
โอ้
เกิน แม่เฉย
แกเจอแกเจอเลย
เก่งไงกติกาไอ้นี่กับต้องไอ้น้ำเหรอ
ไม่ใช่ว่า
ไปก่อน
ว่าเธอได้แก้กี่รถได้แข่งกี่รถกี่ครั้ง
อ่า
ไม่ไม่ใช่แรกเรทไม่ว่าแต่ละครั้ง ได้ลงกี่ครั้ง
อ๋อได้ลงช่องครับ
ต้องต้องพ้นถึง ตกรอบยังไงนะ
ครับ
ซึ่งมันต้องแข่งกี่รอบต่อได้แชมป์
มันต้องแก้เรื่อยๆจนจนน้อยจะเลิกกันเดียวเลย
นั่นเรื่องจะหาหุ้นได้ไหม
ประมาณนั้นเลย ผมไม่แน่ใจว่าผมผมแพ้ว่าครับ
ซึ่งอย่างไอ้เด็กจืดจะได้แชมป์
ครับเดี๋ยวไอ้จิ้มนะนี่ จิ้ม
เจมส์ซัง
ไม่ใช่ จิ้มทางก็เอาไปลูกมันก่อน
เด็กจืดนะ
นึกว่าเจมส์ซัง
เด็ก เด็กสุราเด็กโต โตนี่โตเดียนเกีย
ไอ้แต่ว่าไอ้เด็กหน้าแพ้คนหนึ่งอะไร
อืมสวย
เด็กหน้าแพ้ก็ได้
โอ้น่ะ
ได้ที่ท่ามใช่
อ๋อ
ต้องมาท่ามไป
น่าจะมันนะ
ไอ้นั่นไอ้อะไร ผมเรียกตัวเล็กตัวเล็กมันแทงดีเลย
โอ้โหเย็ดเข้
จิ้มจิ้ม
ชื่อเจมส์
เดี๋ยวจิ้มมัน
ได้ที่ท่ามไหม
จบไปสามแต้ม
อ่า
สนุกป่ะแข่งสนุก
ได้
เฮ้ยลงเฉยเลย
พูดอย่างเงี้ย
ของจริงว่ะ
อ่า
มันว่ะตื่นเต้นนะ
เบลก็ได้มาแทงคนเดียวเลยนี่นี่ เบลนั่นมาแทงคนเดียวเลยตั้งนานแล้วไม่รู้กี่เดือนเลย ตั้งแต่เล็กมาปลอกเจอที่นู้นเลยซึ่งมามาคนเดียวมาคนเดียว
ที่ไปนู่นไว้อะ
มาแทงอยู่คนเดียว
ว่า
คนเดียวเลยก็จูนไปแล้วกี่วันอ่ะอาทิตย์ได้ไหม
ได้ครับ
เนี่ยเพิ่งมา
แต่น่าจะมาบ่อยแล้วลุง สองสามวันครั้งละ
ว่างเหรอ
ไม่ไอ้ไนท์มันมาแล้วไง
อ๋อ
ช่วงแล้วไม่ได้ติดต่อไนท์เลย ผมไม่มีคู่แทงผมไม่ค่อยอยากเล่น
เฮ้ ย
มันไม่หนุก
ได้อยู่ได้อยู่ไหนนี่ใช่ไหม
ผม
ได้ไป
ผมเลี้ยงเลย
เออ
ผมมาไก่ชน
<laughs>
ไม่ใช่ได้ไปเรื่องเรื่องทำเรียนทำไรไม่ใช่ไปเลย
ไม่ไม่ไม่
วิเคราะห์นี่หนิงฟังอาจารย์พูดเวันเนี่ยบอกว่า
โอ้โห
เฮ้ยลง
ไม่ลง
ไมไบรนี่พลัส
ไม่ลง
สองกล่องพันสี่ร้อยเก้า
บังด้วยไม่บังมั้ง
สองพันสี่ร้อย
เย็ดเค
ซื้อสองชุดแถมเครื่องล้างอัลตราโซน
เฮ้ย เฮ้ยเขียวบังโอ้
ไม่ลูกอื่นไม่ลูกอื่น อย่าเลย
เทนเนอร์ต่างๆหรือแปรงล้างหน้าแต่งหน้าของเราได้นะคะจำกัดสามสิบเซตเท่านั้นค่ะจัดส่งฟรีกรุงเทพเก็บเงินปลายทางได้ด้วย
หลังหลังน้ำตาลไหมโอ้โหตายเลยกู
เหลือสองแต้ม
หรือ add ไลน์ แอทเฮิร์บพลัสนะคะสแกน คิว อาร์ Code เก็บไว้ก่อนค่ะมีผู้เชี่ยวชาญภาษา
เฮ้ย
ถือว่าได้สิทธิ์แล้วนะคะ
เชี่ย โอ้โหไม่ได้เลยวะ
มีครบเลยนะคะ
ลงดิดิ
เออ
บอกลงสภาพ
จอแล้ว เรียบร้อย
ไม่รู้ลงไหมหนู
โอ้โห ไอ้นาย ลูกนี้ไม่ลงไม่ต้องเล่นละ ไม่รู้ลงไหมด้วยนะ นี่ไง เหลือง ดำ เฮ้ย
จับเบอร์ได้ไหม
จำไม่ได้ไหม ไม่จะจำได้ ผมโทรเฟซแก
เออหลายที
เดี๋ยวผมเหมือนตักไปก่อน
เฮ้ยสวยว่ะ ยัดเค เมื่อก่อนลูกนี้ไม่เล่นเลยนะ เดี๋ยวนี้แม่งเอาหมด เฮ้ย ไม่ดำเหรอ จะเอาขาวมากินต่อว่าแล้วเด้งมาพอดีเลย นี่โอ้วางน้ำหนักเป๊ะว่ะเชี่ย
เบาๆลงตรงนี้เบาๆลง หนังไม่ค่อยดีจะไปจะเปลี่ยนผ้าจะเปลี่ยนชิ่ง มันบางทีเราบิดเหลี่ยมนี้ถ้าถ้าโดนจมูกแล้วมันจะสะบัดขึ้น มันไม่สะบัดลง
อ๋อ ชิ่งไหนลุงอันนี้เหรอ
เนี่ยที่เป็นสปริงไงที่
ทั้งหมดนี่เหรอ
อ่าหมดรอบรอบโต๊ะเลย
อ๋อ มันแพงเหรอลุง
สี่พันกว่าบาท
ก็ไม่แพงนะ
เฉพาะค่าชิ่ง
แต่ไม่รวมค่าทำใช่ไหม
ค่าทำทำเองไม่ต้องรวม ทำเองอยู่แล้ว
เฮ้ยพี่มากี่แต้มมาเนี่ย
ไม่รู้เลยอ่ะ
เมื่อกี้ได้ชมพูด้วย
กูได้เองมันเจ็บเจ็บแล้วผมมาเท่าไหร่อ่ะ
ค่อยค่อยทำทีเดียวเปลี่ยนผ้าด้วย เอาผ้าอย่างดีหน่อย
เอ้ยมาเท่าไหร่
ไม่รู้
ผ้านี้มันขนเยอะ
อ่าผมพี่มาเจ็ดอ่ะ เดี๋ยวก็นับเกมต่อไปเกมนี้พี่มาเจ็ดไปก่อน
มันจะขาดอะดิ
ไอ้ยา เก้า
<laughs>
เฮ้ยอะไร
มันจะขาดอะดิ
สิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองมาโต๊ะยังยี่สิบสอง อ้าว
โอ้ย เฮ้ยอุ้ย นึกว่าจะลง โอ้โหตรงจัด
ขึ้นมาขึ้นมา
ซ่อนหลังชมพูไว้ โอ้โหอยู่สวย
ลงแล้วเนี่ย
ลงไหม
น่าจะโอ้ไอ้สัตว์เอ้ย
นกนก
โอ้
ขออนุญาต
แม่งเอ้ย
ขออนุญาต
โอ้ย เฮ้ยแต่อยู่ดีเหลือเท่าไหร่
เมื่อกี้เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองลบไปสาม
เหลือเก้า
เก้า
อุ้ยเจ้ากลางงั้นเลยเหรอว้าย
โอ้โห
เหลือเท่าไหร่เนี่ย
ถ้าเดิมสิบสอง
โอ้ไม่ได้ว่ะแต่เซฟดี
ลูกอ่ะ
ปิ้ง อย่าลือ อย่าลือ โอ้ โอ้
เกิน แพ้เฉย
เรียบร้อย ยกได้ขนาดไม่ค่อยแรง
ยกยก
อุ้ย ยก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 